สวัสดีครับคุณผู้ชม ขอต้อนรับสู่ Life in U S A by เฮียเบิ้ม Las Vegas วันนี้ทำต้มঞากุ้ง อันนี้น้ำสต๊อกนะครับผมต้ม เพื่อที่จะทำต้มยำ เอาผักอะไรต่างๆออกหมดแล้วนะครับ เราใส่เครื่องต้มยำนะครับ มีข่า ตะไคร้ ใบมะกรูด หอมแดง ก้านผักชี ผงรสดี เกลือ ปิดฝาไว้ให้น้ำเดือด ใส่เห็ด นี่เป็น mini king oyster mushroom นะครับของเกาหลี ใส่มะเขือเทศ ปิดฝาไว้สามนาที ใส่กุ้ง กุ้งสุกเร็วนะครับ ทิ้งไว้ประมาณหนึ่งนาทีนะครับ ก็ปิดไฟได้เลย เติมน้ำปลานะครับ ใส่พริกเผา น้ำมะนาว พริกขี้หนู ต้มยำกุ้ง อาหารชื่อดังติดอันดับ ร้านไทยทุกร้านนะครับ ต้องมีนะครับ แม้แต่ร้านของชาติอื่นนะครับ ที่เป็นเอเชียนะครับ เป็นบุฟเฟ่นะครับ ยังมีต้มยำกุ้งไปด้วยนะครับ อร่อย อร่อย อืม อืม ขอบคุณนะครับที่ติดตามชมแล้วพบกันใหม่ในคลิปวิดีโอหน้าขอบคุณครับ See you next time. Bye bye.